ใครเคยเป็นบ้างอารมณ์แบบเหงา อยากกินชาบูแต่ไม่อยากไปห้างไม่อยากไปนั่งกินคนเดียวจัดแม่งที่บ้านนี่แหละ ก็ดีเนาะเนี่ย กินชิ้นใหญ่ยังไงก็ได้ ไม่มีใครมามองหน้า ไข่ตุ๋น ไม่ต้องอายใครเลย จะกินชิ้นใหญ่แค่ไหนก็ได้ เพราะนี่คือบ้านเรา อะไรก็อยากกินปลาทูก็กิน กินแม่งทุกอย่างอะ เขาบอกออกกำลังกายมาแล้วมาแดก ไม่มีประโยชน์ อะไร ผอมไปก็ไม่มีใครเอา อ้วนไว้อะดีละ กินเส้นมั่งเดี๋ยวว่าไม่ครบ เส้นบุ หัวร้อน ผักมั่งเดี๋ยวว่าไม่ครบ